อิงฟ้ารับตกใจน้ำตาไหลหลังโดนต้นสังกัดเก่าฟ้อง หนึ่งพัน ล้าน ยังกลายเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องสำหรับนางงามสาวอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่ถูกค่ายเพลงแสงระวีต้นสังกัดเก่าเฟิงเนื่องจากละเมิดสัญญาเพราะยังคงมีสถานะเป็นศิลปินในสังกัดอยู่ซึ่งหลังจากนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้รับการเคลียร์หรือเจรจากันกับทั้งสอง ฝ่าย ชมคลิป โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ายแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ได้แถลงการผ่านเพจ Songrevi Entertainment Official เรื่องข้อเท็จจริงสัญญาศิลปินในสังกัดระหว่างบริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดกับนางสาวอิงฟ้าวราหามุก โดยมีรายละเอียดบางส่วนดังนี้ตามที่มีข่าวการกระทำผิดสัญญาศิลปินระหว่างค่ายแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดกับนางสาวอิงฟ้าวราหะศิลปินในสังกัด ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสื่อมเสีย ดังที่ปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในขณะนี้ทำให้บริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดได้รับความเสียหายสร้างความเกลียดชังและขาดความเชื่อถือในการประกอบธุรกิจตลอดจนการถูกใส่ร้ายดูหมิ่นเหยียดหาม ซึ่งสาเหตุที่บริษัทไม่ได้ออกมาตอบโต้ก่อนหน้านี้เพราะไม่ต้องการให้เกิดกระแสในแง่ลบทั้งสองฝ่ายแต่ที่ผ่านมาบริษัทได้รับผลกระทบในทางลบจากกระแสโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากเพียงฝ่ายเดียวบริษัทจึงขอเรียนชี้แจงต่อสื่อมวลชนและสังคมเพื่อความเป็นธรรมโดยจากนี้บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายต่อบุคคลที่มีส่วนร่วมในการละเมิดสัญญาละเมิดสิทธิหมิ่นประมาทหรือสร้างความเสียหายใดๆต่อทางบริษัทและล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอกสารการฟ้องร้องได้มาถึงมือต้นสังกัดใหม่อย่างมิสแกรนด์เป็นที่เรียบร้อย โดยณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ของตัวเองว่าตอนนี้ได้รับหมายศาลจากคุณยายแล้วซึ่งก็คือจากทางด้านค่ายเพลงเก่าของอิงฟ้านั่นเองโดยมีการเรียกร้องค่าเสียหายหลัก หนึ่งพัน ล้านบาทอลังการสมการคอยทั้งนี้ทางฝั่งของบอสณวัฒน์ก็ไม่ได้ยิ่งนอนใจมีการเตรียมและปรึกษาทนายเอาไว้แล้วโดยที่ทางทนายความได้ออกมาชี้แจงให้โพสต์นี้ด้วยว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเพื่อทำการต่อสู้คดีแต่จากที่ดูในสัญญาที่แนบมาท้ายห้องแล้วมีการระบุข้อห้ามไว้ห้าข้อได้แก่ห้ามมีให้นักร้องรับงานแสดงต่างๆเช่นเป็นพิธีกรแสดงละครแสดงภาพยนตร์ขับร้องเพลงถ่ายแบบเดินแบบหรือรับจ้างโฆษณาให้กับบุคคลอื่นและอื่นๆโดยในสัญญาไม่ได้ระบุว่าห้ามมีให้ประกวดนางงามดังนั้นการที่อิงฟ้าวราหะเข้าร่วมการประกวดจึงถือว่าไม่ผิดสัญญาส่วนในกรณีอื่นล้วนมีข้อต่อสู้ที่น่าสนใจ แต่จากการที่ตรวจงบดุลของทางค่ายเพลงแล้วนั้นเห็นได้ว่าส่วนใหญ่มีสถานะ ขาดทุนรายละเอียดอื่นๆเจอกันที่ศาล และประจวบเหมาะกับที่วันนี้อิงฟ้ามีคิวออกงานอีเวนต์ในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์คานาบิสสกินแคร์ตัวแรกที่ผลิตจาก ซี บี ดี จากกัญชาผสาน Snowberry Extract จากเกาหลีสื่อมวลชนจึงได้จ่อไมค์สัมภาษณ์เธอถึงเรื่องนี้เธอจึงได้เผยว่าค่อนข้างหนักใจไม่น้อยเกี่ยวกับหมายศาลและเสียน้ำตากับเรื่องนี้หลังไปจบจิตแพทย์เพื่อดูแลสภาพจิตใจและยังบอกอีกว่าในชีวิตไม่เคยมีหมายศาลมาส่งถึงมือเลย แต่ในเรื่องจำนวนตัวเลขที่อีกฝ่ายเรียกมาถือว่าตกใจแต่ไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะกับเคสอื่นๆทางค่ายก็เรียกค่าเสียหายประมาณนี้ โดยคาดว่าคงไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยใดๆไปเจอกันที่ชั้นศาลทีเดียวแต่หากทางศาลให้มีการไกล่เกลี่ยก็พร้อมยอมคุยโดยเธอได้ทิ้งท้ายการตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยประโยคที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด